อ้าวครับก็สวัสดีครับก็มาเจอกันนะ นะครับก็ขออนุญาตตรวจสอบแป๊บนะครับว่าผมไลฟ์สดเนี่ยมันติดหรือเปล่านะ หน้าดำนิดนะครับมันไม่มีแสงนะเดี๋ยวขอขอเลื่อนหาแสงนิดนะครับนะให้มันหน้ามันเด่นแสงหน่อยนะ มันจะดูดำเป็นสักนิดหนึ่งนะครับนะ ก็เราก็มาดูนะครับอ่าผมไลฟ์สดหัวข้อที่ ตามที่ตั้งไว้บอกท่านนะครับนะก็คือเรื่องของการแก้สัญญาของท้องถิ่นนะครับกับตัวของระเบียบว่าด้วยวิธีการงบประมาณใหม่ จริงก็มีก็มีเพื่อนถามมานะครับ ก็ <coughs> ต้องบอกว่าต้องยอมรับสารภาพอย่าง ตรงไปตรงมานะครับอย่างลูกผู้ชายนะ <laughs> เพราะว่าเขามีการเปลี่ยนวิธีการงบประมาณใหม่แล้วบังเอิญผมก็ยุ่งๆครับก็ไม่ได้สนใจนะ นะครับสำหรับท้องถิ่นนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูนิดนะครับนะ ก็คืออันนี้นะครับนะสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ นะครับก็เป็นเรื่องของ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองท้องถิ่น สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแล้วก็มีการประกาศในราชกิจจาก็อันนี้แหละครับนะตามที่เห็นนะก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบ ห้า นะครับพฤศจิกายนนะครับนะเดี๋ยวก็เลื่อนตัวของแท็บเล็ตนิดนึงนะครับนะขอโทษด้วยนะครับนะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับอันนี้เขาก็ เป็นการออกมานะครับนะเพื่อ แก้ปัญหานะครับแก้ปัญหาว่าเวลาท้องถิ่นนะครับจำเป็นที่จะต้องแก้นะครับตัวของสัญญานะครับนะการแก้อะไรที่ไปกระทบกับตัวของ ข้อบัญญัตินะครับก็จำเป็นที่จะต้อง <coughs> ผ่านสภานะครับก็อันนี้ก็ถือว่าเขาก็พยายามแก้ปัญหานะครับก็ตอนนี้มีคนชมอยู่สี่สิบหกท่านก็ขอบคุณนะครับนะ ถ้าเสียงดีไม่ดียังไงก็ช่วยแจ้งด้วยนะครับนะแต่คิดว่าน่าน่าจะดีนะน่าจะโอเค อ่าโอเคนะครับเสียงน่าจะโอเคนะพอดีผมเนี่ย อ่าต่อกับเน็ตไอตัวที่ผมใช้นะครับความเร็วสูงก็เลยค่อนข้างที่จะน่าจะดีสักนิดนึงนะครับนี่เราก็มาดูนะครับนะหัวเรื่องที่ถามไว้ วันนี้ก็มีเพื่อนถามมานะครับนะผมก็จะขออธิบายนะครับนะให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับนะก็เขาก็ถามมาว่า นะครับสัญญาเนี่ยครับของหน่วยงานเนี่ย ทำสัญญาถนนกสลไว้เนี่ยครับนะ ทำไว้เนี่ยก็คือสองร้อยเมตรครับ ทำไว้สองร้อยเมตรแต่ปรากฏว่าตัวของจริงเนี่ยก็ทำได้ไม่ถึงนะครับตัวของจริงทำได้ไม่ถึงก็ของจริงทำได้แค่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรอันนี้ก็ไม่ใช่เป็นกรณีที่ผู้รับจ้างทำงานไม่เป็นตามสัญญานะครับปัญหาของเขาก็คือมันมีพื้นที่ให้สร้างเนี่ยอย่างจำกัดนะครับพื้นที่สร้างอย่างจำกัดไม่สามารถที่จะ เอาไปสร้างได้เต็มนะครับนะก็มีพื้นที่แค่หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรครับนะนี่คือพื้นที่ที่มีอยู่จริงนะครับพื้นที่จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่กรณีที่ผู้รับเหมาเนี่ยนะครับทำงานไม่ไปตามสัญญานะครับก็เป็นกรณีที่ความผิดพลาดเนี่ยเกิดจากหน่วยงานนะครับหน่วยงานเนี่ยผิดพลาดเองนะครับหน่วยงาน ผิดพลาดนะครับก็ผิดพลาดถ้าเราจะวิเคราะห์ก็น่าจะเป็นความผิดพลาดในขั้นตอนของการ ในขั้นตอนของการ สำรวจออกแบบนะครับเดี๋ยวขอโทษด้วยนะครับนี่พอดีผม ข้างล่างนี้มันเป็นตัวของ คำว่า SketchUp อยู่ขอปิดไปก่อนอ่ะขอปิดไปก่อนครับ แป๊บนึงครับ ขอปิดนิดนึง อ่ะโอเคนะครับนี่ก็ขอปิดตัวคำว่า SketchUp นิดนึงครับ มันขึ้นว่า SketchUp นะขอโทษด้วยอ่ะ กลับมาแล้ว อ่ะเรียบร้อยครับอ่ะทีนี้มาดูต่อครับ ที่บอกไปว่านะครับลักษณะของเขาก็คือ หน้างานมีอุปสรรคไม่สามารถที่จะปฏิบัติงานได้เป็นไปตามสัญญาได้นะครับนะ เราก็มาดูนะครับนะนะครับเราก็มาดู กฎหมายก่อนนะครับกฎหมายมาตราเก้าสิบเจ็ด กฎหมายมาตราเก้าสิบเจ็ดเนี่ยก็จะพูดเรื่องของการแก้สัญญานะครับว่านะครับการแก้สัญญาเนี่ย มันไม่สามารถที่จะทำได้นะครับนะนะครับเมื่อลงนามไปแล้วเนี่ยเอาหลักการก่อน หลักการใหญ่ๆครับเมื่อลงนามไปแล้วเนี่ยจะแก้ไม่ได้อันนี้ก็คือโดยหลักก็คือห้ามไว้ห้ามแก้สัญญานั่นเองนะครับเพราะว่า เพื่อให้ทั้งฝ่ายผู้รับจ้างทั้งฝ่ายผู้ว่าจ้างเนี่ยนะครับทำงานที่ของตัวเองให้เป็นไปตามสัญญานะครับแต่ก็มีข้อยกเว้นครับ นะครับยกเว้นว่าต่อไปนี้อยู่ดุลพินิจของผู้ที่มีอำนาจที่จะพิจารณาอนุมัติแก้ไขได้ เดี๋ยวเราก็ยังมีหน้าที่ที่จะต้องไปดู ส่วนของระเบียบด้วยนะครับไม่ใช่แค่กฎหมายนะครับต้องไปดูระเบียบด้วย ระเบียบจัดซื้อจัดจ้างนะครับระเบียบจัดซื้อจัดจ้างนะครับนะครับข้อ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดแล้วก็ข้อหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับเอาแค่นี้ก่อน นะครับเอาแค่กฎหมายก่อนเอามาดูครับเขาบอกว่าห้ามแก้แต่ถ้าจะแก้นะครับนะ นะครับเว้นแต่กรณีต่อไปนี้ครับที่จะแก้ได้ก็คือ แก้เป็นไปตามมาตราเก้าสิบสามมาตราเก้าสิบสามก็ขอสรุปสั้นๆสั้นๆว่าเป็นเรื่องของ เป็นไปตามคำแนะนำของอัยการนะครับกรณีที่ส่งสัญญาให้อัยการตรวจแล้วอัยการก็เห็นว่าเฮ้ยต้องแก้นะมันจะไม่เป็นประโยชน์ต่อรัฐเป็นต้นนะครับ ข้อสองครับจะแก้ได้ก็ต้องเพื่อความจำเป็น แก้ไขสัญญาหรือข้อตกลงนะครับนะนะครับกรณีความจำเป็นครับหากการแก้สัญญานั้นไม่ทำให้หน่วยงานของรัฐเสียประโยชน์นะครับนะนะครับนี่ข้อสองกรณีนี้เป็นการแก้นะครับที่นะครับอาจจะไม่เป็นความประสงค์ของหน่วยงานของรัฐแต่ผู้รับจ้างเนี่ยก็อาจจะเสนอมาเป็นต้นนะครับนะ นะครับก็เห็นว่ามันอาจจะ พอเสนอมาแล้วแต่รัฐก็เห็นว่ามันไม่ได้เสียประโยชน์นะครับนะครับมันเป็นอาจจะเป็นผลดีด้วยซ้ำไปอันนี้ก็คือกรณีที่ความจำเป็นที่ต้องแก้ไขสัญญาหรือข้อตกลงนะครับนะแล้วถ้าเป็นกรณีที่ ที่เพื่อนถามมานะครับก็อาจจะเข้าข้อนี้ด้วยขณะเดียวกันก็อาจจะเข้าข้อถัดไปด้วยนะครับก็คือเป็นการแก้ไขสัญญาเพื่อประโยชน์ของหน่วยงานของรัฐหรือประโยชน์สาธารณะนะครับเพราะนั้นเนี่ยที่เพื่อนถามมาก็เข้าเงื่อนไข ได้ทั้งสองทั้งสามนะครับถ้าเราตีความเนี่ยทั้งวงเล็บสองและวงเล็บสามเราเห็นนะครับทีนี้ส่วนข้อสี่ก็เป็นกรณีอื่นตามกฎกระทรวงนะครับนะอ่ะ ทีนี้ นะครับกรณีที่เพื่อนถามเนี่ยมันมีความจำเป็นต้องแก้แหละครับถ้าไม่แก้นะครับนะถ้าเราไม่แก้แล้วผู้จ้างทำได้แค่นี้แล้วผู้จ้างได้เงินไปเต็มเนี่ยหลวงก็เสียประโยชน์ราชการก็เสียประโยชน์เพราะฉะนั้นการแก้สัญญากรณีนี้นะครับส่วนที่มันทำไม่ได้มันก็ต้องตัด นะครับเงินลงไปด้วยนะครับตัดเงินลงไปด้วยนะครับตัดวงเงินออกไปด้วยนะครับเอาทีนี้เราก็มาดูต่อนะครับ เนี่ยข้อวรรคต่อไปก็คือวรรคสองวรรคสามนะครับวรรคสามเขาก็เขียนไว้ว่าการแก้สัญญาหรือข้อตกลงตามวรรคหนึ่งวรรคสองจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูกฎหมายวิธีการงบประมาณนะครับด้วยนะครับนะก็คือระเบียบของกระทรวงมหาดไทยเรื่องว่าด้วยวิธีการงบประมาณนั่นเองและมันเพิ่งออกมาใหม่นะครับเดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับ และหากมีความจำเป็นนะครับซึ่งกรณีนี้ก็จำเป็นแน่นอนครับจำเป็นที่จะต้องเพิ่มหรือลดวงเงินนะครับนะเราก็ต้องลดวงเงินเพราะว่างานก่อสร้างเราลดลงนะครับนะเราจะเอาวงเงินไหนไปลดแน่นอนครับเราก็วงเงินตามสัญญานะครับ สัญญาก่อสร้างนะครับสัญญาก่อสร้างข้อสิบหกนั่นเองนะครับนะ ซึ่งสัญญาก่อสร้างข้อสิบหกก็ต้องดำเนินการมาตามวสี่ห้าสองนะครับนะนะครับนะครับดำเนินการทำใบแจ้งปริมาณงานและราคาราคานะครับ ใบแจ้งปริมาณงานและราคานะครับตามว ราคาตามวสี่ห้าสองนั่นเองเพราะฉะนั้นเรื่องมันเยอะนะครับเราต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามระเบียบทุกอย่างนะครับ อ้าวทีนี้มาดูครับ อันนี้สรุปสั้นๆนะครับเรื่องนี้แก้ได้ไหมแก้ได้ไม่มีปัญหาครับแก้นะครับแก้สัญญาแล้วก็ส่วนที่เรื่องของค่างานที่ลดลงเราก็ปรับลดค่างานลงด้วยนะครับค่างานที่ปรับลดออกมาจากไหนก็ดูสัญญาข้อสิบหกนะครับราคาตามสัญญาข้อสิบหกมาจากไหนก็มาจากวสี่ห้าสองนะครับนี่คือหลักการนะ นะครับก็คือตามใบแจ้งปริมาณงานและราคานั่นเองเอาทีนี้มาดูต่อครับ เราไปดูหน่อยมีเพื่อนชมอยู่แปดสิบห้าท่านก็ขอบคุณมากมีความเห็นด้วยนะแต่ยังไม่ได้อ่านนะครับเดี๋ยวก็อ่านนะครับ นะครับเอาทีนี้มาดูต่อ นะครับตอนนี้นะครับหลักการคือแก้ได้ตามกฎหมายมาตรา เก้าสิบเจ็ดนะครับอ่ะทีนี้เรามาดู มาดูข้อหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับระเบียบข้อหนึ่งร้อยสิบเอ็ดก็เป็นการเขียนนะครับว่านะครับ การลงนามในสัญญาหรือการแก้สัญญานะครับตามระเบียบนี้นะครับเป็นอำนาจของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ พอเป็นอปทก็คือท่านนายกทั้งหลายนั่นเองนะครับท่านนายกเทศมนตรีนายก อบตนะครับนะนะครับทีนี้ ข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยหกสิบห้าครับขอโทษด้วยอ่ะนะครับร้อยหกสิบห้า ร้อยหกสิบห้าครับมาดู ก็ร้อยหกสิบห้าการแก้สัญญาหรือข้อตกลงตามมาตรา เก้าสิบเจ็ดมาตราเก้าสิบเจ็ดก็เมื่อกี้นั่นเองครับเมื่อกี้คือมาตราเก้าสิบเจ็ด การแก้สัญญาหรือข้อตกลงตามมาตราเก้าสิบเจ็ดนะครับ ต้องอยู่ภายใต้ขอบข่ายแห่งวัตถุประสงค์เดิมของสัญญาก่อสร้างนั้น นะครับอันนี้เป็นการบอกว่าการแก้สัญญานะครับตามมาตราหกสิบเจ็ด จะต้องอยู่ภายใต้วัตถุประสงค์เดิมของสัญญานั้นท่านจะไปเปลี่ยนไม่ได้ วัตถุประสงค์เดิมเช่นอะไรครับนะอ่านะครับ เช่นนะครับของเดิมจะทำถนนของใหม่ก็ต้องทำถนนของเดิมจะทำหมู่ที่หนึ่งนะครับวัตถุประสงค์ต้องการทำหมู่ที่หนึ่งของใหม่ก็ต้องทำหมู่ที่หนึ่งคือท่านจะแก้ต่างจากนี้ไม่ได้นะครับนะนะครับไม่ใช่จะแก้อะไรโดยพลการไม่ได้ไม่ใช่ว่าพอให้อำนาจนายกและนายกจะแก้เป็นอะไรก็ได้ไม่ได้นะครับต้องตามวัตถุประสงค์เดิม หรือของสัญญาหรือข้อตกลงนั้นโดยหน่วยงานต้องพิจารณาเปรียบเทียบด้วยนะครับกรณีที่มีการเปลี่ยนวัสดุต้องพิจารณาเปรียบเทียบคุณภาพด้วยนะครับนะ ทีนี้นะครับถ้ามีเรื่องของความมั่นคงแข็งแรงนะครับเกี่ยวข้องความมั่นคงแข็งแรงแต่กรณีไม่เกี่ยวนะเพราะเราแค่ลดงานเท่านั้นเองกรณีที่เพื่อนถามนะครับหรือเทคนิคนะครับเฉพาะอย่างนะครับจะต้องได้รับการรับรองจากวิศวกรสถาปนิกวิศวกรผู้ชำนาญหรือผู้ทรงคุณวุฒินะครับอันนี้เข้าใจง่ายๆเลยถ้ามันกระทบกับเรื่องความมั่นคงแข็งแรงก็ต้องโดยวิศวกรนะครับนะถ้ากระทบกับเรื่องอื่นเช่นเรื่องของ รูปร่างหน้าตาและมันเป็นสิ่งก่อสร้างอย่างอื่นเช่นอาคารเงี้ยก็ต้องเรื่องของสถาปนิกเขาด้วยนะครับนะโอเคนะครับให้เราพอเข้าใจนะครับทีนี้นะครับประเด็นก็คือตอนนี้นะครับเมื่อก่อนท้องถิ่นจะแก้สัญญาลักษณะแบบนี้ต้องผ่านสภานะครับก็คือมีการปรับลดปริมาณงานต้องผ่านสภามีการแก้ไขวงเงินต้องผ่านสภาเพราะนะครับ ที่ผ่านมานะครับ เรื่องของระเบียบนะครับได้กำหนดไว้นะครับนะเป็นระเบียบ ว่าด้วยวิธีการงบประมาณฉบับเก่านะครับนะครับทีนี้เราจะแก้เข้าใจง่ายๆอย่างนี้ครับ นะครับข้อกำหนดนะครับในระเบียบข้อกำหนดในเทศบัญญัติครับมันเป็นกฎหมายนะครับเทศบัญญัตินะครับเทศบัญญัติงบประมาณนะครับมันเป็นกฎหมาย นั้นการที่หน่วยงานของรัฐนะครับที่เป็นอปทจะทำอะไรนะครับจะจัดจ้าง นะครับก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะครับให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับเป็นไปตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูระเบียบว่าด้วยเรื่องของ นะครับกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเรื่องของอะไรครับวิธีการงบประมาณของใหม่นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ผมจะเฉพาะเจาะจงเข้ามาเฉพาะเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับการแก้สัญญานะครับนะที่เกี่ยวข้องกับการแก้สัญญาเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับในข้อที่ นะครับยี่สิบเก้าครับแล้วก็ข้อที่สามสิบเอ็ดนะครับนะอ่ะโอเคนะครับนะก็ขอพักสักนิดหนึ่งเดี๋ยวขอดูคำถามเพื่อนนิดสักนิดนะครับเพราะเพื่อนมีคำถามว่าไงนะครับนะ ดูนิดนะครับ เผื่อมีคำถามที่อยู่ระหว่างที่จะตอบได้นะครับโอเคนะครับ ไม่ชัดเจนดีมากก็บอกชัดเจนดีมากโอเคนะครับ ถ้าผอเตือนแล้วไม่ฟังทั้งที่ผอไม่รู้เรื่องแต่ดันตามตามใจชอบต้องทำไง นะครับบันทึกแย้งนายกสั่งการให้ตรวจรับด้วยค่ะแต่ถึงให้ลงนามไปตรวจรับได้ค่ะ อ่ะโอเคนะครับงงๆอยู่นะ อ่ะโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อทีนี้ขอประชาสัมพันธ์หน่อยครับกิจกรรมของโยธาไทยนะครับนะเดี๋ยวค่อยมาดูเรื่องนี้กันนะครับแป๊บหนึ่งขอพักเบรกนิดหนึ่ง อ่ามาดูเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของอ่ากิจกรรมค่ายอาสาโยธาไทยนะครับนะผมจะจัดนะครับวันที่ สิบถึงสิบสาม เดือนธันวาคมนะครับนะสิบถึงสาม เดือนธันวาคมก็ฝากประชาสัมพันธ์มายังเพื่อนๆนะครับที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมการเข้าร่วมกิจกรรมก็คือเช่นลักษณะของการไปร่วมกิจกรรมค่ายนะครับไปออกค่ายไปใช้แรงนะครับในการที่จะช่วยสร้างสิ่งก่อสร้างให้เด็กนะครับก็ไม่ก็ไม่ได้เป็นสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่โตนะครับสะพานผมออกแบบไว้ประมาณสิบเมตร นะครับเป็นสะพานสำหรับข้ามลำห้วยนะครับก็ทำง่ายๆให้เบาที่สุดเพราะว่าพื้นที่มันลำบากมากครับเข้าไปหน้างานก่อสร้างในลำบากมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใช้ เรื่องของวัสดุที่มันสามารถไปตัดด้วย เลื่อยตัดเหล็กง่ายๆนะครับแล้วก็ใช้พวกสกรูนะครับพวกน็อตเข้าไปในการยึดโยงนะครับนะ นะครับก็จะมีตำสะพานนะครับรายละเอียดทั้งหลายนะครับท่านไปดูที่นี่ได้นะครับนะ Facebook slash group slash volunteer นะครับสองห้าหกสามหรือท่านไปที่นี่ก็ได้ครับขออนุญาตเขียนหน่อยนะครับนะถ้าท่านสนใจที่จะดูกิจกรรมนะครับไปที่โยธาไทยนะครับโยธาไทยนะครับนะ โยธาไทย link นะครับ link นะครับก็จะเป็นลิงก์นะครับแล้วก็ไปที่ volunteer นะครับ volunteer ครับท่านก็สามารถไปที่นี่ได้นะครับอ่ะโอเคนะครับโยธาไทย link slash volunteer นะครับ วิ่งเข้าไปที่นี่นะครับแล้วก็ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าในนั้นนะครับมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราทำในวันที่ สิบถึงสิบสาม นะครับโอเคนะครับขอประชาสัมพันธ์นะครับแล้วถ้าท่านประสงค์จะร่วมบริจาคนะครับนะครับนะสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรคุยกับน้องมี่ก็ได้นะครับนะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับนะแล้วก็สนใจจะร่วมบริจาคก็ตามรายละเอียดนี้นะครับ นะเมื่อท่านโอนแล้วนะครับเลขบัญชีนี้นะครับและเมื่อท่านโอนแล้วให้ท่านแจ้งไปที่ ไลน์ แอดโยธาไทยนะครับนะยิง คิว อาร์ Code นี้ก็ได้นะครับน้องๆผมจะได้เก็บข้อมูลนะครับว่าท่านเป็นใครหน่วยงานไหนนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนี้ อีกเรื่องนะครับนะ ที่เชียงรายนะครับปลายเดือนปลายเดือนหน้าปลายเดือนนี้เลยครับนะปลายเดือนนี้นะครับก็วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ตอนนี้ถึงแม้สถานการณ์ที่เชียงรายนะครับมีโควิดนะครับมีคนติดโควิดแต่ก็ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแล้วก็ไม่ยกเลิกนะครับนะเพราะว่า คิดว่าฝ่ายรัฐน่าจะเอาสถานการณ์อยู่แล้วประกอบกับถ้าเรายกเลิกนะครับเรื่องของเรื่องของ ก็เหมือนไปซ้ำเติมเรื่องเศรษฐกิจนะครับก็คงไม่ยกเลิกนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นะนี่ก็เป็นโครงการราคากลางและค่าเคนะครับนะ ที่เชียงรายนะครับฝากด้วยนะครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วก็ที่ตัวขอนแก่นนะครับหลังจากผมออกจากค่ายเนี่ยนะครับผมพักวันหนึ่งนะครับก็เดินทางต่อไปที่ขอนแก่นวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นะครับเป็นเรื่องของ SketchUp บวก Profile Builder เขียนแบบ สาม ดี และประมาณราคางานก่อสร้างนะครับสนใจก็สมัครได้นะครับโอเคนะครับเรากลับมาที่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยต่อ ที่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยเราก็มาดูต่อครับนะระเบียบกระทรวงมหาดไทยข้ามไปดูข้อที่ผมบอกเลยครับเพราะมันเกี่ยวเรื่องกับการทำข้อบัญญัตินะครับและเกี่ยวเรื่องกับการ แก้แก้ขอโทษครับแก้ แก้สัญญา ข้ามไปดูที่ข้อนะครับยี่สิบ ยี่สิบเก้านะครับอยู่ที่ไหนแป๊บนะครับอ่า อ่านี่อันนี้อันนี้ครับอ่าข้อยี่สิบเก้าเราก็มาดูครับนี่เป็นข้อยี่สิบเก้า ข้อยี่สิบเก้าบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับชี้แจงนะครับนะการเปลี่ยนแปลงแก้ไขเปลี่ยนแปลงชี้แจงคำชี้แจงงบประมาณนะครับในรายจ่ายในงบลงทุน ที่ทำให้ลักษณะของปริมาณคุณภาพหรือเปลี่ยนสถานที่ก่อสร้างให้เป็นอำนาจอนุมัติของสภาท้องถิ่น ตอนนี้ดูให้ดีนะครับนะก็บอกว่าการแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายในงบลงทุนที่ทำให้ลักษณะคุณภาพเปลี่ยนนะครับหรือเปลี่ยนแปลงสถานที่ก่อสร้างให้เป็นอำนาจอนุมัติของสภาท้องถิ่นนะครับแต่นะครับแต่นะครับ ข้อสามสิบเอ็ดเขียนไว้ว่านะครับ การเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายที่ได้ก่อนหนี้ผูกพันแล้วนะครับก็คือเซ็นสัญญากันแล้วนั่นเองได้ก่อนหนี้ผูกพันไว้แล้ว นะครับ หากมิได้เพิ่มวงเงินให้เป็นอำนาจของผู้บริหารท้องถิ่นนะครับอันนี้แยกกันยังไงครับเมื่อกี้นะครับถ้า ท่านเห็นว่าข้อยี่สิบเก้าเนี่ยการเปลี่ยนแปลงอะไรครับคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายงบลงทุนที่ทำให้ปริมาณคุณภาพหรือเปลี่ยนแปลงสถานที่ก่อสร้างให้เป็นอำนาจของสภาท้องถิ่นนะครับแต่ข้อสามสิบเอ็ดเนี่ยมันเหมือนขัดกัน นะครับมันเหมือนขัดกันนะครับก็คือข้อสามสิบเอ็ดเนี่ยถ้า ทำไมครับถ้าได้ก่อนหนี้ผูกพันแล้วเซ็นสัญญาไปแล้วนะครับ นะครับหากมิได้เพิ่มวงเงินให้เป็นอำนาจของผู้บริหารท้องถิ่นเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับตัว keyword ที่สำคัญมันก็จะอยู่ที่นี่นะครับ keyword ที่สำคัญก็คืออยู่ที่ได้ก่อนหนี้ผูกพันไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อถ้าโดยปกติยังไม่ได้ก่อนหนี้ผูกพันนะครับยังไม่ได้จัดซื้อจัดจ้างนะยังไม่ได้จัดจ้างก่อสร้างนะครับนะเช่นทำเป็นงานก่อสร้างท่านยังไม่ได้จัดจ้างก่อสร้าง นะครับนะการจะเปลี่ยนแปลงนะครับนะ สถานที่ก่อสร้างเปลี่ยนแปลงคุณภาพนะครับคุณภาพเปลี่ยนนะครับแล้วก็ทำให้ปริมาณงานเปลี่ยนอันนี้ต้องเป็นอำนาจอนุมัติของสภาท้องถิ่นแต่เมื่อมีการก่อหนี้ผูกพันแล้วอำนาจเปลี่ยนทันทีครับก็เป็นอำนาจของท่านนายกทีนี้นะครับผมก็มามองมาวิเคราะห์ว่า ถ้ามันไม่มีอย่างอื่นคุมอยู่นะครับนายกก็อาจจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรที่ทำให้มันเกิดความเสียหายกับราชการได้กรณีบางท่านนะบางท่านแต่ในความเป็นจริงท่านก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับไม่ใช่นายกจะทำอะไรก็ได้ย้อนกลับไปหน่อยครับไปดูที่มาตราเก้าสิบ เจ็ด นะครับท่านจะได้สบายใจว่าไม่ใช่นายกทำอะไรก็ได้เพราะมาตราเก้าสิบเจ็ดเป็นเงื่อนไขเลยว่าสัญญาเนี่ยเมื่อลงนามไปแล้วจะแก้ไขไม่ได้นะครับจะแก้ไขได้ก็ต่อเมื่อเพื่อประโยชน์ราชการนะครับนะหรือราชการไม่เสียประโยชน์นะครับการแก้ไขข้อตกลงนั้นราชการไม่เสียประโยชน์นะครับมีความจำเป็นต้องแก้ไขจำเป็นด้วยนะครับไม่ใช่อยู่ๆไม่มีเหตุจำเป็นอะไรเลยนะครับเพราะนั้นก็ไม่ใช่ว่าตัวของผู้บริหารจะไปแก้อะไรก็ได้ตามใจชอบนะครับหนึ่งหลักการก่อนห้ามแก้ นะครับนี่หลักการใหญ่เลยห้ามแก้สองถ้าจะแก้ต้องไม่ทำให้ราชการเสียประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นสามเป็นการแก้เพื่อประโยชน์ของหน่วยงานของรัฐหรือประโยชน์สาธารณะและที่สำคัญอันนี้เป็นพรบนะครับเป็นพรบเพราะนั้นถ้าสมมุติว่านายกไปแก้โดยพลการ นะครับไปแก้โดยพลการไปแก้โดยไม่สนใจไปแก้ไม่ได้เพื่อประโยชน์ราชการนะครับก็มีสิทธิ์ติดคุกได้จำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปีนะครับหนึ่งถึงสิบปีตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอ่าทีนี้ตัวอีกทีหนึ่ง นะครับอ่าตัวอีกทีหนึ่งแล้วระเบียบก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเองนะครับระเบียบซื้อจ้างข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็บอกว่าการแก้สัญญานั้นนะครับจะต้องอยู่ภายใต้ขอบเขตขอบข่ายเองวัตถุประสงค์ของสัญญาเดิมนะครับเช่นการเปลี่ยนสถานที่ก่อสร้างก็คงทำไม่ได้นะครับเพราะต้องการให้ทำที่หมู่บ้านนั้นนะครับไม่ใช่อยู่ๆนายกบอกว่าก็นี่ไงผมอาศัยอำนาจ นะครับสามารถแก้สัญญาได้แล้วผมจะแก้ได้ก็ด้วยอำนาจผมไม่ต้องผ่านสภาอยู่ๆย้ายจากหมู่ที่หนึ่งไปอยู่หมู่ที่สามเงี้ยไม่ได้ครับขอบข่ายวัตถุประสงค์สัญญาเดิมมันสภาก็อนุมัติมาสร้างในหมู่ที่หนึ่งวันนั้นการอยู่ๆกันท่านไปแก้เป็นหมู่ที่สามนะครับงานจะเข้าท่านนายกก็ได้นะครับโอเคนะครับให้เห็นภาพว่าตอนนี้การแก้สัญญานะครับสามารถ นายกสามารถทำได้นะครับด้วยอะไรครับด้วยอำนาจตามพรบจัดซื้อจ้างมาตราเก้าสิบเจ็ดขณะเดียวกันนะครับที่บอกว่าจะต้องให้เป็นไปตามวิธีการงบประมาณมันวิธีการงบประมาณก็ไปแก้นะครับว่านะครับของท้องถิ่นของอปทเนี่ยครับท่านสามารถที่จะแก้ได้นายกสามารถแก้ได้เองโดยที่ไม่ต้องผ่านสภาแต่ถ้าไปเพิ่มวงเงินไม่ได้ครับ เพิ่มวงเงินไม่ได้นะครับขอไปที่ดูอีกทีนะเราไปดูที่ข้อมาตราที่บอกอีกทีนะครับมาตรายี่สิบเก้าทบทวนมาตรา ขอโทษครับ <coughs> ข้อยี่สิบเก้าอีกทีหนึ่ง ข้อยี่สิบเก้านะครับข้อสามสิบเอ็ดนะครับข้อสามสิบเอ็ดท่านเห็นว่าเมื่อเซ็นสัญญาไปแล้วเป็นอำนาจของท่านนายกนะแต่ก่อนเซ็นสัญญายังไม่ก่อนที่หมู่บ้านนายกไปแก้ไม่ได้นะครับไปแก้คำชี้แจงงบประมาณเองไม่ได้ต้องโดยสภาแต่เมื่อได้เซ็นสัญญาไปแล้วนะครับการเปลี่ยนแปลงแก้ไขคำชี้แจงงบประมาณก็สามารถทำได้โดยท่านนายกของท้องถิ่นนั่นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจริงๆแล้วยังมีประเด็นอื่นอีกนะครับเดี๋ยวผมจะขอดูเวลาแล้วผมจะไลฟ์สดเพิ่มเติมนะเพราะมีเพื่อนถามมามามาหลายประเด็นนะครับมีถามมีเพื่อนถามมาหลายประเด็น โอเคนะครับเดี๋ยวก็ขอหยุดตอนนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มตอนใหม่นะครับเป็นเรื่องเรื่องเวลาโพสต์ที่จะให้ท่านค้นหามันค้นหาง่ายนะครับก็ขอหยุดตอนนี้ไว้ก่อนแล้วคำถามนะครับเดี๋ยวขอดูคำถามนิดนะครับนะ ว่าพี่เพื่อนมีคำถามหรือเปล่านะครับแป๊บหนึ่งนะครับ